ครับ กราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 4 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องกะมีงัวมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับ เป็นงัวมากหนาหลายตาหลายสายพันธุ์ครับพี่น้องครับ ทางช่องนี่บริการส่งฟรี200 กิโลเมตรแรกเรากะบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นอกเหนือจาก200 กิโลเมตร ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ถ้าท่านผู้ชมอยู่ไกลพ่อแม่พี่น้องอยู่ไกลก็ต้อง ออกค่ารถซอยทางผู้ขายนะครับค่ารถที่เพิ่มขึ้นนี่ตามแต่ตกลงกันได้ครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ครับก่อนสิเข้ามาเมืองงัวเขาเลี้ยงเมืองงัวก็ขอตอบคำถามท่านผู้ชมที่เม่นมาในคลิปเมื่อวานครับว่าผมลงไปว่าหน้าด่างห้างดอกนี่ทางช่องเฮาบ่ได้ถือเป็นตำหนิเด้อครับกะ มีท่านผู้ชมเม่นมาว่า เพื่อลูกค้าเพิ่นถือเด้อก็บอกว่าทางช่องนี่บ่ได้ถือถ้าลูกค้าถือก็บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังครับก็บอกผ่านกันครับพี่น้องครับผู้เพิ่นบ่ถือก็มีครับพี่น้องครับ ง่ายๆครับพี่น้องครับการซื้อขายครับพี่น้องครับแต่ถือก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าทางเฮานี่ ไม่ถือเป็นตำหนิเพราะว่าผู้เพิ่นบ่ถือก็มีเด้อครับพี่น้องครับฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องครับทุกมื้อก็อย่าไปถือมันว่าแตะเลี้ยงอ้วนครับถ้าถือนี่งัวเล่งัวบีบ เอามาเลี้ยงบ่ได้หรอกครับมีแต่หน้าด่างหางดอกทั้งนั้นครับงัวเล่งัวบีบส่วนมากครับพี่น้องครับ บัดนี้หันเข้ามาเมืองงัวครับ ขอไล่เป็นชุดครับพี่น้องครับชุดที่หนึ่ง เป็นแม่ลูกผูงัวลูกแรกแม่สูง135บวกลบ2แม่ทับผ่านรอบได้2 เดือนลูกไส้อยู่4 เดือนกว่านี่ครับตัวแม่เพิ่น มาพี่ลูกมาเดี๋ยวมึงแม่เพิ่นครับพี่น้องครับนี่แม่หนาม่อมๆนี่ครับ ได้ความสดครับพี่น้องครับได้ความสด นี่ครับ เดี๋ยวสิพาเมืองลูกเพิ่นครับ ซื้อ2ขนาด4ได้3เด้อครับสำหรับคนทุนหน่อย ผมขายในราคา 14,500 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับ งัวได้สดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมังลูกไส้เพิ่นครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็สิยางจังน้อยจนในอรรถรสการรับชมครับ นี่ครับลูกไส้เพิ่นอายุ4 เดือนกว่านี่ครับเพิ่นก็เสื่องลาดเนาะครับทองนี่ครับพี่น้องครับ ที่ว่าทับไปก็ทับพอคุ้มขวาเกินนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลูกไส้ก็เป็นพอเป็นไทยไงบามันแหละครับพี่น้องครับพอแบบนี้ ชุดที่หนึ่งผ่านไปครับ นี่ครับชุดที่สองเป็นชุดสามสาวลูกผสมบามัน ในราคา 16,000 บาทท่านแสดงว่าแบบใดแน่ครับผ้ามังตัวที่หนึ่ง นี่ครับเท่าบด อันนี้เขาเอิ้นลูกกระทบแล้วครับพี่น้องครับตัวนี้ครับแข้งขาดีเลยครับพี่น้องครับแข้งขาดี นี่ครับตัวที่หนึ่งอายุ5 เดือนบวกตัวที่สองลูกผสมบีบมาเตอร์อายุ5 เดือนบวก นี่ครับแม่สิเป็นไทยกลางพอสิเป็นบีบประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ไทยบีบประมาณนี้ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ตัวที่สาม อายุ4 เดือน ตัวนี้ ลูกผสมบามันเช่นกันครับพี่น้องครับมีตัวนี้สิน้อยก็มูย่อมก็มูในชุด3ตัวราคา16,000นี่ครับพี่น้องครับ ชุดที่สองนะครับชุดที่สอง16,000 บาท หน้านี้ครับ ผ่านไปครับวันนี้เมืองชุดที่สามครับ เป็นแม่ลูกผูงัวลูกแรกแม่สูง135บวกลูกไส้อยู่6 เดือนแม่ทับผ่านรอบได้3 เดือนเอาไปรุ่นทองครับผมไม่ได้ตรวจทองครับ ผมขายในราคาหมองขายเลยครับ16,500 บาทครับนี่ครับตัวแม่เพิ่น ตัวลูกไส้เพิ่นสิมีตำหนิกระดูกซี่โครงสุดนะครับพี่น้องครับแต่ว่ามันเป็นตัวผู้ก็เอาเขาไปคุ้นเนื้อคุ้นยังได้ครับพี่น้องครับ นี่มีตำหนิผมก็บอกไปเลยครับ นี่ชุดที่สามนี่ตัวลูกเพิ่นนะครับ ไปลูกไป อันตัวแม่เพิ่นครับแม่เพิ่นก็ได้สดได้สูงครับพี่น้องครับได้ทับแล้ว นี่ยางเฮี้ยงกันอยู่นี่ครับ ผ่านไปเมืองชุดที่สี่ครับพี่น้องครับผู้ใดหางัวอ่างลูกหมูเลี้ยง ลูกเมียตัวที่สองแม่สูง130บวก แม่อ้างได้หนังหนาได้งัวลูกหมูเหรอครับพี่น้องครับงัว เขาเอิ้นงัวเลี้ยงอ้วนง่ายงัวเลี้ยงเถ่าว่าเป็น นี่เมืองลูกพันสันฐาน แม่บ่บดแต่ว่าใจลูกบดครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาวอยู่เดือนหนึ่งน้ำนมแม่ดีครับ ขายในราคา18,500 บาทครับพี่น้องครับนี่ตัวลูกสาวเพิ่น นี่ตัวลูกสาวเพิ่นนะครับนี่ตัวโบนนี่ครับ เนี่ยบ่เข้าใจ โคมไหนหรืออยากวิดีโอคอลมึงก็โทรมาหาผมครับเดี๋ยวผมสิ ทักเฟซผมมาครับ เพราะว่าไล่ผมมันบ่เด้งครับเดี๋ยวซื้อเฟซผมสิบอกครับผู้อยากวิดีโอคอลมึงตัวงัวตัวจริงๆเด้อครับพี่น้องครับ และอีกอย่าง ที่นี่ย้ำดูคลิป อย่าโทรเล่นโทรตัวโทรตัวเหมือนเด้อครับพี่น้องครับอย่าโทรความสะใจเด็ดขาดครับมาอีหลีก็จงโทรมาหาผมเด้อครับพี่น้องครับ งัวควายก็เริ่มหาซื้อยากครับพี่น้องครับซื้อยากมองใดมองว่าเกษตรกรผู้เพิ่นมีงัวมีควายอยู่แล้ว เพิ่นมีหม่องเลี้ยงเพิ่นก็ท่านได้ขายไหมครับพี่น้องครับหน้านี้เพิ่นสิมีหม่องปล่อยแล้วเกี่ยวเขาแล้วครับมันราคามันก็ดีขึ้นแบบว่ามันหายากนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่บอกกันตรงๆเลยครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่ามาเว้าอัปเดตขายของเจ้าของนะครับผมได้มาถือผมก็ขายให้ถือผมได้มาแพงก็ซอยซื้อผมนั่นแหละครับพี่น้องครับโลกความเป็นจริงครับพี่น้องครับงวดแต่ละชุดมันบ่คือกันเลยครับพี่น้องครับบางที่ มันก็ได้มาหลวมๆราคาบางที่มันก็ได้มาแพงครับพี่น้องครับ มันก็แล้วแต่จังหวะมันเนาะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ